สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัสรินะครับ วันนี้นะครับครูเดียมจะมาแชร์เทคนิค สาม วิธีร้องคาราโอเกะให้ไม่อายเพื่อน วิธีที่หนึ่งนะครับ เลือกเพลงที่คีย์ไม่สูงจนเกินไป หลายๆท่านนะครับ ทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย อาจจะมีบทเพลงในดวงใจใช่ไหมครับ บางท่านนะครับเป็นผู้ชายชอบร้องเพลงผู้หญิง บางท่านเป็นผู้หญิงนะครับชอบร้องเพลงผู้ชาย ทีนี้ครูเดียมมีเทคนิคดีๆมาฝากนะครับ ให้เรานะครับเลือกเพลงที่เราร้องได้ โดยระดับคีย์หรือ vocal range ไม่สูงจนเกินไป วิธีการเช็คง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีทฤษฎีพื้นฐานทางด้านดนตรีนะครับ ให้เราลองร้องเพลงที่เราชอบ แล้วรู้สึกว่าไม่ตะโกนหรือว่าตะเบงคอจนเกินไป ร้องแล้วรู้สึกสบาย ไม่โหนเสียงหรือตะเบงจนเจ็บคอ เพลงเพลงนั้นแหละครับ เป็นเพลงที่เหมาะสมกับเรา ที่เวลาเพื่อนๆฟังกี่ครั้งแล้ว รู้สึกสบายหู ไม่หนวกหู และไม่พูดตามหลังเราว่า หยุดร้องสักทีเถิด หายใจยังเพี้ยนเลย คำนี้นะครับสะเทือนใจมากๆ ทำให้บางท่านนั้นเนี่ยรู้สึกเป็นปมด้อยในใจ ทำให้เรานั้นเนี่ยไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้าเพื่อนอีกเลยแหละครับโดยสรุปให้เราเลือกเพลงที่เราร้องได้ ฟังเป็นประจำมาแล้วเป็นอย่างดี คีย์ไม่สูงจนเกินไปไม่ต้องตะเบงตะโกนในการร้อง แต่ถ้าใครร้องเพื่อความสนุกเฮฮากับเพื่อน อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ จะตะโกนร้องร่วมกันหรือว่าร้องเสียงดังเฮฮา อันนี้ก็เป็นกรณีพิเศษที่สามารถทำได้ครับ สอง เลือกเพลงที่ร้องบ่อยๆ บทเพลงที่คุณร้องบ่อยๆนะครับ จะทำให้เราเคยชินในการออกเสียงและจำโน้ตได้เป็นอย่างดีให้คุณเลือกเพลงที่คุณฟังเป็นประจำ ร้องเป็นประจำ อาจจะเป็นบทเพลงที่เจอเพื่อนกี่ครั้ง คุณก็ร้องเพลงนี้เป็นประจำ ไม่ว่าจะเจอเพื่อนกลุ่มใด เพื่อนสมัยประถม มัธยม มหาลัย หรือว่าวัยทำงาน ให้คุณเลือกบทเพลงที่คุณร้องเป็นประจำ อาจจะทำเป็น song list ในมือถือหรือว่าจดลงในกระดาษ ว่ามีบทเพลงใดบ้างที่คุณร้องเป็นประจำ ร้องจนชิน ร้องจนชำนาญ สามารถนำไปร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆแล้วไม่อาย ให้คุณร้องเพลงนั้นเลยครับโดยทฤษฎีนะครับ เมื่อคุณร้องและฝึกเพลงเพลงเดิมเป็นประจำ ร่างกายของเรานะครับจะจดจำเสียงจำคีย์ได้ และจำทุกตำแหน่งในการออกเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงสูง เสียงกลาง เสียงต่ำได้เป็นอย่างดี หรือเรียกว่า vocal register นั่นเองครับ เมื่อเราสามารถจำการออกเสียงได้ ตัวโน้ตที่ออกไปก็จะไม่เกิดอาการเพี้ยน หรือถ้าเพี้ยนก็เพี้ยนน้อยมากๆเลยล่ะครับ การร้องโชว์ก็ดี ร้องแล้วไม่อายใคร ทำให้เพื่อนประทับใจได้อีกต่างหากครับ สาม เลือกเพลงที่เพื่อนช่วยร้องได้สังเกตไหมครับ เวลาเราร้องคาราโอเกะกับเพื่อนๆ บางบทเพลงเนี่ยเพื่อนช่วยกันร้องเสียงดัง สามารถกลบเสียงเราได้ ทำให้เราเนี่ยลดข้อเด่นข้อด้อยในการออกเสียงได้เป็นอย่างดีนะครับ ในข้อนี้นะครับอาจจะฟังดูแล้วขำๆ แต่จากประสบการณ์ครูเดียมที่สอบถามผู้เรียน หลายๆท่านนะครับมีปมด้อยในใจ ในการไปร้องเพลงคาราโอเกะกับเพื่อนแล้วรู้สึกอายอยู่ในใจ แต่ไม่กล้าที่จะพูดออกมาครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่กังวลใจให้เราเลือกเพลงที่เพื่อนช่วยร้องได้ เมื่อเราเริ่มร้องและเสียงสูงขึ้นไปในตำแหน่งที่เราไม่ถึง เพื่อนๆอาจจะช่วยเราร้องได้ทำให้การร้องสนทนากับเพื่อน การมีตติ้งสังสรรค์กับเพื่อนต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่น และตัวเราเองก็รู้สึกไม่อายเพื่อนเวลาร้องเพลงด้วยล่ะครับ และนี่คือ สาม เทคนิคที่จะทำให้คุณร้องคาราโอเกะไม่อายเพื่อน และพบกันใหม่กับพอดแคสต์ที่จะนำสาระดีๆในการร้องเพลงเพราะมาให้ทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมครูเดียมวสินทร์วรรณพัสริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ